ต้อนรับวันโอโซนโลก ไทยสมายล์บัส ต่อยอดแนวคิด Sustainable หลังสร้างประวัติศาสตร์การขาย Carbon Credit สู่การริเริ่มใช้เสื้อรักษ์โลก TSB Upcycle ผลิตเสื้อทำงานด้วยการใช้เส้นใยจากขวดพลาสติกเหลือทิ้ง ซึ่งผ่านมาตรฐานระดับโลก หรือ Global Recycle Standard หลังจากประสบความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ ในการขาย Carbon Credit ระหว่างประเทศสำเร็จเป็นเจ้าแรกของโลก ด้วยการลงทุนเปลี่ยนผ่านจากรถเมล์ เอ็น จี วี สู่การเป็นขนส่งสาธารณะที่ใช้พลังงานไฟฟ้า อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดบริษัทไทยสมายล์บัสจำกัด เปิดตัวเสื้อจากโครงการ Sustain Shirts of Smile เสื้อทำงานเพื่อโลกยั่งยืน ด้วยการผลิตจากขวดน้ำพลาสติกใช้แล้วจำนวน แปด ขวดใหญ่ ให้กลายมาเป็นเสื้อผ้าโพลีเอสเตอร์รีไซเคิล มีเนื้อผ้าที่ใส่สบาย ระบายอากาศ แห้งไว และยับยาก เป็นการลดการรีดผ้า จึงช่วยลดทั้งค่าใช้จ่ายของผู้สวมใส่ พร้อมกับลดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่ได้รับรองมาตรฐานระดับสากล นางสาวกุลพรพัฒน์วงมาจารพิญญา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยสมายล์บัสจำกัดกล่าวว่า หนึ่งในแกนหลักที่บริษัทยึดถือคือการใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม หลังจากที่บริษัทได้เปลี่ยนรถเมล์ของไทย ให้เป็นรถเมล์โดยสารพลังงานไฟฟ้าที่ลดการปล่อยมลพิษได้อย่างเป็นรูปธรรมแล้ว บริษัทไม่หยุดนิ่งถึงการใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ อย่างการผลิตเสื้อผ้าของพนักงาน ทางบริษัทได้ตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมจากอุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม ดังนั้น TSB จึงขอเป็นส่วนเล็กๆ ในการขับเคลื่อนสังคมด้วยเสื้อรักษ์โลก TSB Upcycle นำร่องใช้กับพนักงานเพื่อขับเคลื่อนสร้างระบบนิเวศ สู่เป้าหมาย Net Zero ของประเทศไทยต่อไป